สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ tGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลก และโบราณคดีไทยพอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปสำรวจเรื่องราวที่น่าทึ่งและลึกลับที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์โลกค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่อาจจะดูใกล้ตัวแต่กลับซ่อนความลับไว้มากมาย นั่นคือรอยสักในอียิปต์โบราณค่ะ
สวัสดีครับ ใช่ครับ เรื่องรอยสักนี่พอพูดถึงอียิปต์โบราณแล้วมันน่าสนใจมากๆเลยครับ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามหรือแฟชั่น แบบที่เราเข้าใจกันในปัจจุบันนะ ในโลกโบราณโดยเฉพาะอียิปต์เนี่ยรอยสักมันเป็นเหมือนเอ่อภาษาอย่างหนึ่ง เป็นสัญลักษณ์ที่ซับซ้อนมากครับ
เป็นภาษาเลยเหรอคะ
ครับ มันสะท้อนความเชื่อ พิธีกรรม แล้วก็วิถีชีวิตของผู้คนได้ลึกซึ้งมาก ซึ่งวันนี้เราจะมาค่อยๆ ถอดรหัสกัน จากข้อมูลที่เรามีทั้งบทความวิชาการ รายงานข่าว แล้วก็งานวิจัยเฉพาะทาง อย่างวิทยานิพนธ์เรื่อง Inked in Devotion ด้วยครับ
อืม แหล่งข้อมูลเราวันนี้ก็ถือว่าหลากหลายทีเดียวนะคะ ทั้งจาก The Independence Z M E Science World History Encyclopedia แล้วก็วิทยานิพนธ์ที่อาจารย์ว่า เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะชวนมาทำความเข้าใจกันค่ะว่าทำไมคนอียิปต์โบราณถึงสัก ใครบ้างที่สัก แล้วรอยสักเหล่านี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับสังคม ความเชื่อของพวกเขาได้บ้าง และที่สำคัญมากๆเลยคือ เราจะมาทลายความเชื่อผิดๆที่เคยมีเกี่ยวกับเรื่องนี้กันด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ เพราะมีการตีความที่เปลี่ยนไปเยอะมากเมื่อเรามีหลักฐานใหม่ ๆ เข้ามา เราจะเริ่มสำรวจกันตั้งแต่หลักฐานที่เก่าแก่ที่สุด แล้วไล่เรียงมาตามยุคสมัยเลยครับ จะได้เห็นภาพรวมชัด
ดีเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ หลักฐานรอยสักที่เก่าแก่ที่สุดในอียิปต์ที่เรามีอยู่ตอนนี้คืออะไรคะอาจารย์
ๆ ถ้าเอาแบบที่เห็นชัดๆ บนผิวหนังมนุษย์จริง ๆ เลยนะครับ ต้องย้อนไปไกลถึงยุคก่อนราชวงศ์เลย ประมาณ สามพันเก้าร้อย ถึง สามพันหนึ่งร้อย ปีก่อนคริสตกาลนู่นเลยครับ
โห ก่อนยุคพีระมิดอีกนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ที่แหล่งโบราณคดีเกเบลินทางใต้นะครับ เราเจอมัมมี่สองร่างที่สภาพดีมากๆ เพราะอากาศมันแห้งจัด ก็เลยช่วยรักษาสภาพผิวหนังเอาไว้ได้ดีเยี่ยมเลย
ค่ะ แล้วรอยสักบนมัมมี่สองร่างนี้เป็นยังไงบ้างคะ ต่างกันไหม
ต่างกันชัดเจนเลยครับ อันนี้น่าสนใจมาก ร่างที่เป็นผู้ชายเนี่ย มีรอยสักเป็นรูปสัตว์กีบคู่สองตัวซ้อนกันอยู่ บนแขนขวาด้านบน ตัวบนเนี่ยนักวิชาการคิดว่าน่าจะเป็นแกะบาบารี ส่วนตัวล่างคล้ายๆวัวป่า ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่เจอบ่อยในศิลปะยุคนั้น อาจจะสื่อถึงเอ่อพลัง อำนาจ หรือความสามารถในการล่าสัตว์อะไรทำนองนั้นครับ
อืม แล้วของผู้หญิงล่ะคะ
ส่วนร่างผู้หญิงเนี่ยจะเป็นลายเส้นกับลายที่ดูคล้ายๆตัว S นะครับ อยู่ตรงไหล่กับแขน แต่ที่สำคัญคือมีลายเส้นพาดผ่านตรงท้องน้อยด้วย
ท้องน้อยเหรอคะ
ครับ ซึ่งตำแหน่งเนี้ยมันน่าสนใจเป็นพิเศษ เพราะมันเหมือนจะบอกใบ้ถึงความเชื่อมโยงกับเรื่องเพศ แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ที่เราจะเห็นชัดเจนมากๆ ในยุคหลังๆต่อมาครับ แล้วที่น่าทึ่งคือบางลายเนี่ยเพิ่งจะมาเห็นกันชัดๆ ด้วยเทคโนโลยีอินฟราเรดที่ใช้ส่องกันไม่นานมานี้เอง แสดงว่ามันอาจจะมีรอยสักอื่น ๆ ที่เก่ากว่านี้อีกก็ได้ ที่เรายังมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับ
เก่าแก่มาก ๆ จริง ๆ นะคะ ถือว่าอยู่ในช่วงเวลาใกล้เคียงกับเออร์ซีมนุษย์น้ำแข็งที่เจอกันในยุโรปเลย แต่มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ คือเหมือนเคยได้ยินมาว่า นักวิชาการยุคก่อนๆ โดยเฉพาะนักอียิปต์วิทยาที่เป็นผู้ชายชาวตะวันตกเนี่ย มักจะตีความรอยสักบนตัวผู้หญิงไปในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จริงไหมคะ
โอ้ ใช่เลยครับ อันเนี้ยเป็นประเด็นสำคัญมากเลย คือในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ถึงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ เนี่ย มีการตีความกันไปในทำนองนั้นจริง ๆ ครับว่า รอยสักบนมัมมี่ผู้หญิงเนี่ยเป็นเครื่องหมายของพวกชนชั้นล่าง พวกนางรำ หรือบางทีก็เหมารวมไปถึงว่าเป็นโสเพณีเลยก็มี
โห แรงเหมือนกันนะคะ
ครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วมันเป็นการมองผ่านเลนส์อคติทางวัฒนธรรม แล้วก็อคติทางเพศของนักวิชาการในยุคนั้นเอง อย่างที่นักโบราณคดีอย่างจอห์นเฟลเชอร์เคยชี้เอาไว้นะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานเราก็เจอหลักฐานชิ้นสำคัญที่เข้ามาหักล้างความคิดนี้แบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ
โอ้ จริงเหรอคะ เจออะไรเหรอคะอาจารย์
เราเจอมัมมี่ของสตรีท่านหนึ่งชื่ออามูเนตครับ ซึ่งท่านเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาเลยนะ แต่เป็นถึงนักบวชหญิงชั้นสูงของเทพีฮาธอร์ในยุคราชอาณาจักรกลาง หรือ Middle Kingdom นะครับ ประมาณช่วง สองพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตกาล
นักบวชหญิงชั้นสูงเลยเหรอคะ
ใช่ครับ มัมมี่ของท่านที่พบที่ Deir el-Bahari เนี่ย มีรอยสักชัดเจนมาก เป็นลายจุดกับเส้นสั้นๆ ที่เราเรียกว่าสไตล์ dot and dash กระจายอยู่ตามแขน ต้นขา แล้วก็บริเวณท้องน้อย
ว้าว
การค้นพบอามูเนตเนี่ยแหละครับ ที่เปลี่ยนความเข้าใจของเราไปเลย เพราะมันพิสูจน์ให้เห็นว่าการสักเนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่กลุ่มคนที่ถูกมองว่าเป็นชนชั้นล่าง หรือกลุ่มอาชีพเฉพาะเท่านั้น แต่ยังพบในสตรีสูงศักดิ์ที่มีบทบาทสำคัญทางศาสนาด้วยครับ
จุดนี้สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ ที่จะเปลี่ยนมุมมองเดิม ๆ งั้นเรามาเจาะลึกยุคราชอาณาจักรกลางกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ลายสักแบบลายจุดและเส้น หรือ dot and dash ที่อาจารย์ว่าเนี่ย ลักษณะมันเป็นยังไง แล้วมันสื่อถึงอะไรเป็นพิเศษคะ
ลักษณะเด่นๆ ของมันเลยนะครับ คือการใช้จุดเล็กๆ กับเส้นขีดสั้นๆ มาเรียงต่อกันซ้ำๆ จนเกิดเป็น pattern ทางเรขาคณิตนะครับ ลองนึกภาพตารางเล็กๆ หรือลายข้าวหลามตัด ที่สร้างขึ้นมาจากจุดกับขีดล้วนๆเลย
อ๋อ นึกภาพออกค่ะ
ครับ ตำแหน่งที่เจอบ่อยๆ ก็คือหน้าอก ไหล่ แขน ท้อง แล้วก็ต้นขา เชื่อกันว่าสไตล์แบบนี้อาจจะได้รับอิทธิพลมาจากทางนูเบีย ซึ่งอยู่ทางใต้ของอียิปต์นะครับ เพราะที่นั่นเราก็พบมัมมี่ผู้หญิงที่มีรอยสักคล้ายๆกันอยู่เหมือนกัน
แล้วความหมายล่ะคะ ลายเรขาคณิตพวกนี้มันมีความหมายอะไรแฝงอยู่ไหมคะ
มีแน่นอนครับ และลึกซึ้งด้วย เชื่อมโยงอย่างมากเลยกับเรื่องของเวทมนต์ พิธีกรรม โดยเฉพาะเรื่องความอุดมสมบูรณ์ การปกป้องคุ้มครอง แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือ การบูชาเทพีฮาธอร์
เทพีฮาธอร์อีกแล้วนะคะ
ใช่ครับ เทพีแห่งความรัก ดนตรี การเกิด แล้วก็ความสุขต่างๆ ตำแหน่งที่สักอย่างบนท้องกับต้นขาเนี่ย ก็ยิ่งดูเหมือนจะเน้นย้ำความสัมพันธ์กับการตั้งครรภ์ การคลอดบุตรเข้าไปอีกครับ
มีหลักฐานอื่น ๆ มาช่วยสนับสนุนเรื่องความเชื่อมโยงกับเทพีฮาธอร์แล้วก็พิธีกรรมพวกนี้ไหมคะ
มีครับ และน่าสนใจมาก ๆ ด้วย คือเราเจอตุ๊กตาดินเผาตัวเล็ก ๆ ที่นักโบราณคดีเรียกว่า เจ้าสาวของผู้วายชน Brides of the Dead
ชื่อแปลกจังเลยค่ะ
ครับ มักจะเจอตุ๊กตาพวกนี้ในบริบทของหลุมศพ เป็นรูปปั้นผู้หญิงตัวเล็ก ๆ ที่เปลือยหรือเกือบจะเปลือย แล้วก็ทำท่าทางเหมือนกำลังเต้นรำหรือเล่นกายกรรมอะไรแบบนั้น
ค่ะ แล้วมันเกี่ยวกับรอยสักยังไงคะ
ที่สำคัญคือบนตัวตุ๊กตาพวกนี้เนี่ยมีการวาดลายจุดและเส้น ที่เหมือนกับรอยสักบนมัมมี่ที่เราเจอเป๊ะๆเลยครับ
โอ้
ครับ เชื่อกันว่าตุ๊กตาพวกนี้อาจจะเป็นตัวแทนของนักบวชหรือผู้ประกอบพิธีของเทพีฮาธอร์ที่ทำพิธีกรรมบางอย่างเพื่อช่วยให้ผู้ตายสามารถฟื้นคืนชีพได้ในโลกหน้านะครับ และบางครั้งเราก็เจอตุ๊กตาพวกนี้อยู่ในหลุมศพของผู้หญิงที่มีรอยสักจริง ๆ ด้วยซ้ำไป มันยิ่งตอกย้ำความสัมพันธ์นี้ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีกครับ
โอ้โห ชัดเจนเลยค่ะ แสดงว่ารอยสักในยุคราชอาณาจักรกลางนี่ มันผูกพันกับความเชื่อทางศาสนาและพิธีกรรมอย่างลึกซึ้งจริง ๆ นะคะ แล้วพอขยับมาถึงยุคที่รุ่งเรืองมาก ๆ อย่างยุคราชอาณาจักรใหม่ หรือ New Kingdom ล่ะคะ ประมาณ พันห้าร้อยห้าสิบ ถึง พันเจ็ดสิบ ปีก่อนคริสตกาล รูปแบบรอยสักมันเปลี่ยนไปอีกไหมคะ
เปลี่ยนครับ เปลี่ยนไปแบบเห็นได้ชัดเลย ยุคนี้เราเริ่มเจอสิ่งที่เรียกว่า ลายรูปภาพ หรือ figural tattoo มากขึ้นแล้วครับ
ลายรูปภาพ
ใช่ครับ คือไม่ใช่แค่ลายจุด ลายเส้น หรือลายเรขาคณิตแล้ว แต่เป็นรูปภาพที่สื่อความหมายได้ชัดเจนขึ้น โดยหยิบเอาสัญลักษณ์ต่างๆ จากเทพปกรณัมของอียิปต์มาใช้กันโดยตรงเลย แล้วหลักฐานสำคัญสำคัญของยุคนี้เนี่ยส่วนใหญ่มาจากที่หมู่บ้าน Deir el-Medina
อ๋อ หมู่บ้านช่างฝีมือที่สร้างสุสานในหุบเขากษัตริย์นั่นเองนะคะ
ถูกต้องครับ ที่นั่นเราเจอหลักฐานรอยสักที่น่าทึ่งมาก ๆ เลย
ถึงขั้นเอารูปเทพเจ้ามาสักกันเลยเหรอคะ น่าสนใจมากๆค่ะ มีเทพองค์ไหนเด่นๆบ้างคะ เริ่มที่เทพเบสก่อนเลยเป็นไงคะ ท่านเป็นใครแล้วมาเกี่ยวกับรอยสักได้ยังไงคะอาจารย์
เทพเบสนี่เป็นเทพที่ เอ่อ ดูภายนอกอาจจะดูน่ากลัวนิดหน่อยนะครับ เป็นเทพแคระหน้าตาออกจะดุดุในแลบลิ้น แต่จริง ๆ แล้วท่านเป็นเทพผู้พิทักษ์ครับ
อ๋อ เทพผู้พิทักษ์
ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นผู้คุ้มครองสตรีมีครรภ์แล้วก็เด็กเล็ก เกี่ยวข้องโดยตรงเลยกับการคลอดบุตร ความสุข เสียงดนตรี แล้วก็การขับไล่สิ่งชั่วร้ายต่างๆ รูปลักษณ์ของท่านก็มักจะผสมผสานระหว่างสิงโตกับคนแคระ แล้วก็มักจะใส่เครื่องประดับที่ทำจากขนนกด้วยครับ
ฟังดูเป็นเทพที่ใจดีเหมือนกันนะคะ แล้วเราเจอหลักฐานรอยสักรูปเทพเบสที่ไหนบ้างคะ
ก็ที่ Deir el-Medina นี่แหละครับ เราเจอมัมมี่สตรีสองร่างที่มีรอยสักเกี่ยวกับเทพเบสชัดเจนมาก ร่างแรก ดี อี เอ็ม สองเก้าแปด เนี่ย ตอนแรกมองไม่เห็นนะครับ แต่พอใช้เทคนิคอินฟราเรดส่องดู ก็เจอรอยสักบริเวณสะโพกด้านซ้าย เป็นลายเส้น ลายจุด ลายข้าวหลามตัดผสมกัน แล้วก็มีรูปเทพเบสในท่าหมอบหรือท่าเหมือนนั่งยองๆอยู่ด้วย เชื่อว่าน่าจะมีรอยเดียวกันนี้ที่สะโพกขวาด้วย เป็นแบบสมมาตรกันนะครับ
อืมอืมค่ะ
ส่วนอีกร่างหนึ่ง ดี อี เอ็ม สามห้าหก นี่ชัดเจนเลยครับ มีรอยสักเป็นแถบยาวๆ สมมาตรกันที่หลังส่วนล่าง ลากยาวไปถึงสะโพกเลย ประกอบไปด้วยลายเส้นลายจุด ลายซิกแซก แล้วที่สำคัญคือ มีรูปแพะภูเขา หรือ ไอเบ็กซ์
แพะภูเขา
ครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็มีรูปตาวัดเจด เวจจัตไอ หรือดวงตาของเทพฮอรัส ที่เป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องรักษาอยู่ด้วยครับ อาจจะมีรูปเทพเบสยืนอยู่ตรงกลางด้วย แต่ภาพตรงนั้นมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
แค่ตำแหน่งที่สักนี่ก็บอกใบ้ความหมายได้เยอะเลยนะคะ ตรงสะโพกกับหลังส่วนล่างนี่เกี่ยวข้องกับการคลอดบุตรโดยตรงเลยใช่ไหมคะ แล้วมีหลักฐานอื่นๆ อีกไหมคะ ที่แสดงว่าลายเทพเบสนี่เป็นที่นิยมกันจริง
โอ้โห เพียบเลยครับ มีเยอะมาก ทั้งตุ๊กตาดินเผาผู้หญิงท้องที่มีการสลักลายเทพเบสไว้บนต้นขา หรือภาพวาดบนฝาผนังตามบ้าน แล้วก็ในสุสานที่ Deir el-Medina เนี่ย ก็มีภาพผู้หญิงเปลือยกำลังเต้นรำ แล้วมีรอยสักรูปเทพเบสสีน้ำเงินเข้มๆที่ต้นขาให้เห็นกันชัดๆเลยครับ
ๆ เห็นชัดๆ เลยเหรอคะ
ครับผม ยังมีพวกชามไวน์เคลือบที่ทำเป็นรูปผู้หญิงเล่นพิณ แล้วก็มีรอยสักเบสที่ต้นขา หรือแม้แต่ด้ามกระจกสำริดที่ทำเป็นรูปผู้หญิงเปลือย ก็ยังมีการสลักลายเทพเบสไว้ที่ต้นขาเหมือนกัน แสดงว่านิยมกันมากๆจริง ๆ ครับ
แสดงว่าความหมายหลักๆ ของรอยสักเทพเบส ก็คือเรื่องการป้องกันภัย โดยเฉพาะในช่วงเวลาสำคัญอย่างการตั้งครรภ์และคลอดบุตร
ถูกต้องครับ เป็นเรื่องของการป้องกันภัย หรือที่เรียกว่า apotropaic โดยตรงเลยครับ มีความเชื่อว่าการมีรูปเทพเบส หรือสัญลักษณ์แห่งการปกป้องอื่น ๆ อย่างตาวัดเจตหรือสัญลักษณ์ความอุดมสมบูรณ์อย่างแพะภูเขาซักเอาไว้ ในบริเวณที่เกี่ยวข้องกับการตั้งครรภ์และการคลอดบุตรโดยตรงเนี่ย จะช่วยปกป้องทั้งแม่และเด็กจากอันตรายต่างๆ ได้ ซึ่งในสมัยโบราณเนี่ยการคลอดบุตรถือเป็นช่วงเวลาที่เสี่ยงอันตรายมากนะครับ มันเหมือนกับการใช้สิ่งที่เรียกว่า เวทมนต์แบบเห็นอกเห็นใจ หรือ sympathetic magic นะครับ คือใช้สัญลักษณ์เพื่อดึงเอาพลังของเทพ หรือพลังของสิ่งนั้นมาช่วยคุ้มครอง เหมือนกับว่ามีเทพเบส คอยปกป้องอยู่กับตัวตลอดเวลานั่นเอง
เหมือนพกเครื่องรางชั้นดีแบบติดตัวถาวรไปเลยนะคะเนี่ย แล้วเทพีฮาธอร์ล่ะคะ เห็นอาจารย์บอกว่าก็สำคัญมากๆ ไม่แพ้กันเลย เกี่ยวข้องกับรอยสักมาตั้งแต่ยุคกลางแล้วด้วย
ใช่ครับ เทพีฮาธอร์นี่บทบาทเยอะมากจริง ๆ ทั้งเรื่องความรักความงาม ดนตรีการเจริญพันธุ์การเกิดใหม่ การปกป้อง รอยสักลายจุดและเส้นในยุคกลางก็เชื่อมโยงกับท่านอย่างที่เล่าไปแล้ว แต่พอมาถึงยุคราชอาณาจักรใหม่เนี่ย เราเจอรอยสักที่เป็นรูปภาพที่เกี่ยวข้องกับเทพีฮาธอร์ที่ต้องบอกว่ามันสุดยอดมากๆครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ ตื่นเต้นแล้วค่ะ
มีมัมมี่ร่างหนึ่งครับที่ Deir el-Medina เหมือนกัน D E M สองเก้าศูนย์ ร่างนี้เราพบแค่ส่วนลำตัวนะครับ ไม่ครบทั้งร่าง แต่แค่ส่วนลำตัวที่พบเนี่ย มีรอยสักปรากฏอยู่มากกว่า สามสิบ ลาย
สามสิบ กว่าลายแค่บนลำตัวเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ ทั้งบริเวณคอ ไหล่ แขน แล้วก็ที่แผ่นหลัง เป็นลายที่ซับซ้อนมากๆ แล้วก็มีการจัดวางอย่างสมมาตร สวยงามมากครับ มันบ่งบอกถึงความตั้งใจ และความสำคัญของรอยสักเหล่านี้อย่างยิ่งเลย
โห แล้วลายทั้ง สามสิบ กว่าลายเนี่ยมันมีลายอะไรบ้างคะ พอจะบอกได้ไหมคะว่าเกี่ยวกับอะไรบ้าง
คือถ้าจะให้ไล่ทีละลายคงจะยาวมากนะครับ แต่ถ้าลองจัดกลุ่มดูจะเห็นภาพชัดขึ้นครับ มันมีทั้งกลุ่มสัญลักษณ์ที่เน้นเรื่องการปกป้องคุ้มครองอย่างชัดเจน เช่น ตาวัดเจดหรือดวงตาฮอรัสที่เราคุ้นเคยกันดี มีกลุ่มที่เกี่ยวกับความงามและความดีงามอย่างสัญลักษณ์เนเฟอร์ ที่เป็นรูปเหมือนเครื่องดนตรีหรือรูปหัวใจกับหลอดลม แล้วก็มีกลุ่มที่แสดงถึงพลังอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์ เช่นรูปงูเห่ายูเร ที่อยู่บนหน้าผากฟาโรห์นั่นแหละครับ และที่สำคัญคือกลุ่มที่เชื่อมโยงกับเทพีฮาทอร์โดยตรง อย่างรูปวัว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของท่าน หรือสัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับหนองน้ำต้นปาเปรุส หรือดอกบัว ซึ่งทั้งหมดนี้สื่อถึงการเกิดใหม่ และความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งเป็นอาณาเขตพลังของเทพีฮาทอร์โดยตรงเลยครับ
โอ้โห การรวมสัญลักษณ์ที่ทรงพลังขนาดนี้ไว้บนร่างกายคนคนเดียวเนี่ย แสดงว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไปแน่ ๆ เลยใช่ไหมคะ
มีความเป็นไปได้สูงมาก ๆ ครับ นักวิจัยอย่างแอนออสตินและซิดริกโกเบล ที่ศึกษามัมมี่ร่างนี้โดยละเอียดเนี่ย เขาสันนิษฐานว่าสตรีผู้นี้อาจจะเป็นนักบวช ผู้ประกอบพิธีกรรม หรืออาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเวทมนต์ในลัทธิของเทพีฮาทอร์โดยเฉพาะเลยก็ได้ การมีรอยสักที่ซับซ้อนและเต็มไปด้วยความหมายศักดิ์สิทธิ์มากๆขนาดนี้ มันเหมือนกับการสวมใส่พลังอำนาจของเทพเจ้า เอาไว้กับตัว หรืออาจจะเป็นการอุทิศร่างกายและจิตวิญญาณให้กับเทพีอย่างถาวรไปเลยก็ได้ครับ
ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ มันดูลึกซึ้งมากๆ แล้วนอกจากเทพเบสกับเทพีฮาทอร์แล้วเนี่ย ยังมีเทพองค์อื่น ๆ อีกไหมคะ ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องรอยสัก
มีที่น่าสนใจอยู่องค์หนึ่งครับ แต่หลักฐานอาจจะยังไม่ชัดเจนเท่าสององค์แรกที่เราคุยกันไป คืออาจจะมีความเชื่อมโยงไปถึงเทพีนีดนิส
เทพีนิส
ครับ ท่านเป็นเทพีโบราณมาก ๆ ของอียิปต์เกี่ยวข้องกับเรื่องสงคราม การสร้างโลกแล้วก็การทอผ้าด้วย หลักฐานที่เราพอจะมีเนี่ยมาจากภาพวาดบนฝาผนังในสุสานของฟาโรห์เซทีที่หนึ่งอะครับ
ค่ะ เป็นภาพเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นภาพของชาวลิเบียสี่คน ซึ่งในภาพเนี่ยเห็นชัดเจนว่าพวกเขามีรอยสักเป็นลายเรขาคณิตอยู่ตามแขนตามขา และมันมีลายหนึ่งที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม มีลายตารางข้างใน แล้วก็มีเส้นโค้งๆงอกออกมา ซึ่งนักวิชาการบางคนมองว่าลายนี้มันดูคล้ายกับสัญลักษณ์ประจำตัวของเทพีนีตมากๆครับ
อ๋อ อันนี้น่าสนใจนะคะ แต่ก็ยังเป็นแค่การตีความจากภาพวาด ยังไม่ใช่รอยสักบนมัมมี่โดยตรงเหมือนกรณีของเบสกับฮาทอร์
ถูกต้องครับ อันนี้ยังเป็นเพียงข้อสันนิษฐานอยู่ แต่มันก็ชี้ให้เห็นถึงความเป็นไปได้ว่า สัญลักษณ์ของเทพองค์อื่นๆ ก็อาจจะถูกนำมาใช้เป็นรอยสักด้วยเหมือนกัน เพียงแต่เราอาจจะยังไม่มีหลักฐานทางกายภาพที่ชัดเจนมายืนยันเท่านั้นเองครับ
โอเคค่ะ พอจะเห็นภาพรวมของรอยสักในยุคต่างๆ แล้วนะคะ สรุปแล้วหน้าที่ความหมายของรอยสักในอียิปต์โบราณนี้มันหลากหลายมากๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ มันมีหลายบทบาทหลายหน้าที่ที่มักจะทับซ้อนกันอยู่มากเลยครับ ถ้าให้สรุปคร่าวๆนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับหนึ่งเลย คือเรื่องการคุ้มครองป้องกันภัย apotropaic อันนี้ชัดเจนมาก โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับการตั้งครรภ์และการคลอดบุตร อย่างที่เราเห็นในกรณีของเทพเบส เทพีฮาธอร์หรือสัญลักษณ์ต้าวัดเจ็ด รวมถึงการป้องกันภัยอันตรายทั่วๆไปด้วย สอง คือเรื่องความอุดมสมบูรณ์ และเรื่องเพศ fertility and sexuality อันนี้ก็เห็นได้จากทั้งลายจุดและเส้นในยุคกลาง ที่สักบริเวณท้องหรือเชิงกราน แล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับเทพีฮาธอร์และเทพเบสในยุคหลัง สาม คือการบ่งบอกสถานะ หรืออัตลักษณ์ทางศาสนาและพิธีกรรม religious ritual status and identity อย่างกรณีของนักบวชอามูเนตหรือสตรีที่มีรอยสักซับซ้อนในลัทธิฮาธอร์ที่เราคุยกันไป อาจจะรวมถึงพวกนางรำหรือผู้เข้าร่วมพิธีกรรมต่างๆ ด้วย สี่ คือเรื่องของการรักษาและเวทมนต์ครับ รอยสักในสมัยนั้นอาจจะทำหน้าที่เหมือนเครื่องรางหลับถาวรติดตัวไปเลย อาจจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มคนที่เรียกว่า หญิงผู้หยั่งรู้ ที่อาจจะเป็นคนทำหน้าที่สักให้ด้วยซ้ำและแม้แต่สีที่ใช้สักอย่างสีดำสีเขียวหรือสีน้ำเงินเนี่ยก็ล้วนแต่เป็นสีที่มีความหมายมงคลในความเชื่ออียิปต์โบราณ เกี่ยวกับชีวิต การเกิดใหม่ การฟื้นคืนชีพทั้งนั้นเลยครับ และสุดท้ายข้อ ห้า ก็อาจจะมีมิติในเรื่องของความงามและสัญลักษณ์ทางสังคม Beauty and Social Symbolism ปนอยู่ด้วย ถึงแม้ว่าในอดีตจะเคยถูกตีความไปในแง่ลบ แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันอาจจะมีมุมมองด้านสุนทรียะอยู่ด้วยเหมือนกันครับ
ครบถ้วนมาก ๆ เลยค่ะ ฟังดูแล้วมันมีความหมายซ้อนทับกันเยอะมากจริง ๆ แล้วธรรมเนียมการสักแบบนี้มันอยู่ยงคงกระพันแค่ไหนคะ พอหมดช่วงยุคฟาโรห์ไปแล้วมันหายไปเลยหรือเปล่าคะ
จุดนี้น่าทึ่งไม่แพ้กันเลยครับ คือมันไม่ได้หายไปไหนสักทีเดียว แต่มันมีการปรับเปลี่ยน และก็สืบทอด หรือที่เรียกว่า continuity มาอย่างน่าสนใจมากๆครับ แม้ว่าจะผ่านการเปลี่ยนแปลงทางศาสนาและวัฒนธรรมครั้งใหญ่ไปแล้วก็ตาม
จริงเหรอคะ ยังไงบ้างคะ
ที่ได้รับอิทธิพลจากอียิปต์ไปเยอะเนี่ย เราก็ยังพบมัมมี่ผู้หญิงจำนวนมาก ที่มีรอยสักลายจุดและเส้น คล้ายๆกับยุคราชอาณาจักรกลางของอียิปต์เลยครับ บางลายก็เริ่มมีการพัฒนาไปเป็นรูปภาพแบบนามธรรมมากขึ้น เช่น รูปนก รูปต้นไม้ หรือรูปที่อาจจะเป็นเสาเจ็ตที่เป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง พอขยับมาถึงยุคคริสเตียนที่ศาสนาคริสต์เข้ามาในพื้นที่แถบนั้นแล้วเนี่ย ก็ยังเจอหลักฐานอยู่นะครับ อย่างที่ซูดาน เราเจอมัมมี่หญิงชาวนูเบีย ที่มีรอยสักเป็นรูปโมโนแกรม หรือสัญลักษณ์ชื่อย่อของอัครทูตสวรรค์มิคาเอล ซึ่งเป็นนักบุญองค์อุปถัมภ์ของนูเบียในยุคนั้น สักเอาไว้ที่ต้นขาด้านในเลยครับ
โอ้โห แม้แต่ศาสนาเปลี่ยนไปแล้วก็ยังมีการสักอยู่
ใช่ครับ แสดงว่าถึงแม้ระบบความเชื่อจะเปลี่ยนไป แต่การใช้รอยสักเพื่อแสดงความศรัทธา หรือเพื่อขอการคุ้มครองเนี่ย มันยังคงดำรงอยู่
แล้วยุคหลังๆจากนั้นจนมาถึงยุคปัจจุบันล่ะคะ ยังมีหลงเหลืออยู่ไหม
กลุ่มที่เรียกว่ากากางเนี่ยธรรมเนียมการสักก็ยังคงมีอยู่ครับ มีบันทึกจากนักเดินทางชาวยุโรป แล้วก็นักชาติพันธุ์วิทยาในยุคหลังๆ ที่บันทึกไว้ว่ายังพบเห็นการสักลายจุด ลายเส้น ลายเรขาคณิต หรือรูปสัตว์ รูปพืชแบบง่ายๆ อยู่ตามใบหน้าคาง หน้าอก แขน หรือมือของผู้คนในกลุ่มเหล่านี้
แล้วความหมายมันยังเหมือนเดิมไหมคะ
ความหมายก็อาจจะเปลี่ยนไปบ้างครับ แต่หลักๆ ก็ยังคงใช้เพื่อบ่งบอกอัตลักษณ์กลุ่ม บอกสถานะ อย่างเช่น ผู้หญิงคนนี้พร้อมที่จะแต่งงานแล้ว หรือเพื่อความสวยงามตามคติของกลุ่ม และที่สำคัญคือ ยังคงมีการใช้รอยสักเพื่อการรักษาโรค หรือเพื่อป้องกันภัยอันตรายตามความเชื่อพื้นบ้านอยู่ด้วยครับ
มีการเชื่อมโยงลวดลายจากยุคโบราณมาถึงยุคปัจจุบันที่เห็นได้ชัดๆ บ้างไหมคะ
ว่าพบในกลุ่มคนในตูนิเซียเนี่ยลักษณะมันก็ชวนให้นึกถึงสัญลักษณ์ของเทพีนีตที่เราเห็นในภาพวาดสมัยฟาโรห์เซติที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ หรือแม้แต่สัญลักษณ์เนเฟอร์ที่ในสมัยโบราณหมายถึงความงามหรือความดีงามเนี่ยก็ยังมีบันทึกว่าในชนบทของอียิปต์บางแห่ง ผู้หญิงก็ยังคงสักลายคล้ายๆกันนี้ไว้ที่คางเพื่อเสริมความงามอยู่เลยครับ มันแสดงให้เห็นถึงความต่อเนื่องทางสัญลักษณ์บางอย่างที่น่าทึ่งมาก แม้ว่าความหมายดั้งเดิมอาจจะเลือนหายหรือเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาบ้างก็ตาม
ฟังทั้งหมดที่อาจารย์เล่ามาวันนี้แล้วทำให้ต้องกลับมามองเรื่องรอยสักในอียิปต์โบราณ ในมุมมองใหม่จริงๆไงค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องผิวเผิน หรือจำกัดอยู่แค่คนบางกลุ่ม อย่างที่เคยเข้าใจผิดกันมาเลยนะคะ
การตีความต่างๆ เนี่ย เราต้องระมัดระวังอคติจากยุคสมัยของเราเองให้มาก รอยสักเหล่านี้มันเป็นเหมือนหน้าต่างบานเล็ก ๆ ที่เปิดให้เราได้เห็นความเชื่อส่วนตัว ความศรัทธา หรือแม้แต่ความพยายามที่จะเชื่อมต่อกับพลังอำนาจศักดิ์สิทธิ์ของผู้คนในอดีต โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้หญิง ซึ่งดูเหมือนจะมีบทบาทในเรื่องนี้อย่างมากเลยครับ
สรุปได้ว่ารอยสักในอียิปต์โบราณนั้น ไม่ใช่แค่แฟชั่น หรือเครื่องหมายทางสังคมแบบผิวเผินเลยนะคะ แต่กลับเต็มไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้งมากๆ ตั้งแต่การขอพร การปกป้องคุ้มครอง โดยเฉพาะในเรื่องที่สำคัญอย่างการตั้งครรภ์และการคลอดบุตร การแสดงออกถึงความศรัทธา ไปจนถึงการบ่งบอกสถานะทางพิธีกรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้หญิง และที่น่าทึ่งก็คือ ธรรมเนียมบางอย่างหรือสัญลักษณ์บางอย่าง ยังคงมีการสืบทอดหรือปรับเปลี่ยนรูปแบบมาจนถึงยุคหลังๆ ด้วย ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะสำหรับข้อมูลเชิงลึกที่ทั้งน่าสนใจและเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้เราในวันนี้ค่ะ
ยินดีครับผม และที่น่าตื่นเต้นก็คือ การค้นพบเรื่องนี้มันยังไม่จบสิ้นนะครับ อย่างเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นการใช้แสงอินฟราเรดเนี่ย ก็ยังช่วยให้เรามองเห็นรอยสักใหม่ๆ ที่อาจจะซ่อนอยู่บนผิวมัมมี่ได้เรื่อยๆ ซึ่งแต่ละครั้งที่เราค้นพบอะไรใหม่ๆ มันก็เหมือนกับการได้เปิดหน้าต่างบานใหม่ เข้าไปสู่ความเข้าใจในชีวิตและความเชื่อของผู้คนในอดีตได้มากขึ้นครับ
ค่ะ ก่อนจะจบการเจาะลึกของเราในวันนี้ ดิฉันขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้สักนิดนะคะ การที่เราได้สัมผัสกับรายละเอียดของชีวิตส่วนตัว ความเชื่อ ความหวัง หรือแม้แต่ความกลัวของผู้คนเมื่อหลายพันปีก่อน ผ่านร่องรอยที่พวกเขาทิ้งไว้บนเรือนร่าง อย่างรอยสักแบบนี้ มันทำให้มุมมองที่เราเคยมีต่อชาวอียิปต์โบราณ ที่อาจจะเคยดูห่างไกล หรือดูเป็นเพียงภาพสลักบนกำแพง เปลี่ยนไปบ้างไหมคะ พวกเขาดูเป็นมนุษย์ที่มีเลือดเนื้อ มีความรู้สึกนึกคิด ที่ใกล้เคียงกับพวกเราในปัจจุบันมากขึ้นหรือเปล่า และยังมีความลับอะไรอีกบ้าง ที่ยังคงรอคอยการเปิดเผยอยู่ภายใต้ผ้าพันมัมมี่เหล่านั้นสำหรับวันนี้เวลาของ tGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทยหมดลงแล้วค่ะ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแน่นอน ถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่คุณรับฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ